ปลาสวาย เอาเอาเอา บอลสองเทียอะไรอยู่เนี่ย ผมมูกับจ้าแล้ว ผมมีปลาตองน้อยมีแต่ปลาตองไง เลย
ហើយអេគឺគឺឲ្យទៅបង
เออ ฮะ นี่ปลา ปลากระพงอ่ะ ปลาบึก
ខ្ញុំប្រេប្រាលោកជុំងុំទៅប្រេប្រា
มันขาดบักนกเราอยู่เนี่ยตัวใหญ่ อันนี้ ย่างขึ้นไปเหยียบทั้งตัวเราบ้านรถเนี่ย เอา ถือแล้วครับถือแล้วถือแล้ว เบิ่งตามันครับตาบอดวะครับ <laughs> เออเห็นหางแล้วครับเห็นหางแล้ว เออหอบสาดแลนครับผม ว่าแม่นสองตัววะอาจารย์ อ๋อสองตัวครับผม บอกมาแต่ที่แรกก็บอกมาไปยังอยู่พุ่นบ่ เอา ดึงครับดึงดึงดึง <laughs> ดึง เออ สามตัวครับสามตัว ตัวที่สี่กำลังขึ้นมาครับ ปลาคอปลาดุก ปลาเข็งก็มีครับ ปลาคอก็มี โอ้ยเอาตุกแนวครับผม ฟังผลก็เริ่มทยอยแล้วครับผม ไหลลงมาแล้วครับ ยังไว้ก่อนยังไว้ก่อนเอาอันนั้นท่วงทุนลงยังไว้ก่อนน่ะนะจังบ่ไหล ปลาดุกสองตัว เอ๊ะ เอ๊ะ ปลาดบ่เบิ่งปลาดุกปลาดุกน้อยพี่น้องเอ้ย ซ้ำเงาขานี่แหละเบิ่งเรา เอาเบิ่งปลาดุกน้อยครับ เอาเบิ่งปลาดุกน้อยพี่น้องเอ้ยพี่
น้อยน้องเก้า
ปลาดุกน้อย โอ
เอาวัดตัวน้องเก้าดิวัดตัวน้องเก้าดิ
้ ของแท้วะ
อ่ะ
วัดครับโอ
โอ้
้ โอ้บักใหญ่ครับผม ลากไปเลยครับ ตัวซ้ำกกคายพี่น้องเอ้ย เห็นไหมจานเพีย ปลาดุกน้อย <laughs> โอ
ไหนตัวน้อย
้บำทอน
ไหนมีตัวน้อยเปล่า
ลักเสาจวนนี่เว้ย
ส้นตุกรถอะส้นลื่น ตุกรถได้ลื่น เนี่ยมามัดอันนี้อยู่
เออ ซ้ำเด็กหน่อยเอารถครับ บ่ ส้มเหม็นเบา สิบกิโลนี่ละ เอ้ยปวดพวกบักโม่บักแดง เอาว่านแม่ว่านแม่ อันนั้นว่าแม่นไอ้ทุนแหเขาบ่น่ะ ยมแพ้บ่ได้ไปบ้านนี่
ไอ้ไอ้หน่อยไอ้ลูก
<laughs> คืออยู่ วันในที่แล้วล่ะเขาจะเอาแพ้ขึ้นแล้วบัดนี้ เออ นั่นล่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ ตามแล้วนกสายเดิมครับผม จานจานยังไปอีกจานเอาเพีย เอาลากเอาเถอะแม่มันถืออยู่แหเขาเจ้าบ่น ฮะ ว่ามันความแหเขาเจ้าบ่
ยี่สิบบาทจ้ากล้วยทอดมันทอด
ดึงบ่มา ป่าใหญ่แล้วดึงบ่มาเนาะ แม่นของแหเขาเจ้าบ่ โอ้บันถึกแหเขาเจ้าคักๆกูว่า
รุ่นเนี้ยแล้วจะซุ่มแดง
เออ อันนี้ละจานนั่นนั่นบ่บ่แล้วตัวนั้นไหมตัวตัวนั้นนี่นั่นเห็นได้ข้างหน้าเนี่ย เบียก่อนเบียก่อน กูละสองตัวจาน กูละตัวนึงอ่ะ มันอยู่นี่ละบ่ไปใส่ดอก เออ
ทีมงานหอบสาเล่นมา
เออ จานลงวันลงมาหนาๆพี่เด้อพี่หาทางพี่ นักป่าบ่ นักป่าบ่ละดึกเลย เอาครับดูวงสวิงบาทนี้มูจะจ้าครับ เออไม่ไปใช้ดอกมือนี่นุ่มเก้านี่ละ เออ เอาเดี๋ยวมันก็ซาก วืบ เอาละครับโชว์เราหนึ่งครับ โชว์เราหนึ่ง ลงมาได้แล้วนกเอ้ย แพ้เขาสิลม โอ้ย แหบ่มันแหบ่มัน เอาแต่ปลาตองน้อยนั่นน่ะ
สั่งสั่งสั่งปีนี้ได้ปีไหนนะ
ปีหน้า เผลอๆบ่ได้ซ้ำ บ้านไปถึงน่ะจาน บ้านไปถึง
ทีมงานหอบสารแลนใคร
เพิ่งเอาเจ้าลงปลาครับผม
เออ
เอาเลยเอาเลย อยู่หม่องเก่าเนี่ยแล้วบ่ไปไสดอก
ใช่มันไม่มีคนดูไง
เออ ว่าปลานั้นอันนั้นบ่พี่พี่พี่ไปไปแล้วไปแล้ว ปลากระโหว่างั้นน่ะ ปลาจีนใส่บวกห้ำเออบ้านมาทั้งเปียห้ำห้ำเปียบ้านทั้งเปียบ้านทั้งเปีย เออเนี่ยทั้งหลังนี่ละดึกเลย เออบ่แตกแจกที่วิสี
กำนันนกอยู่ไหนอะกำนันนกเนี่ย
หวานได้เต่า
ปลาจีนหน่อยครับ หมานกันทุกคนครับหมานกันทุกคน อาจารย์เห็นว่าน่ะมันบอดอยู่น่ะ มุมนั่นมุมนั่น มองนายเรือเขาเจ้าน่ะ ละละอาจารย์ดึกเลย ดึกเลยดึกเลย เออ จะไปในรอด
ไปไทยม่วงแล้ว ไปตลาด
โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ ปลาซิวอ้าวอ่ะ
ใช่
แงที่นะว่าหนังไป เดือดเดือดเนาะ
เนี่ย ฟังหน่อยเขาเขาเจ้าก็ได้จับปลาจาระเม็ดวะ นี่ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุก
ไปยืนหนวดขาวอยู่ทำไมเนี่ย
เฮ้ยปลา
เออปลาจีนอีกแล้วครับผมปลาจีนอีกแล้ว ฟังบุญถึกหมูปลาจีนแล้วครับ
โอ้ปลาจีนใหญ่ด้วยปลาจีนใหญ่
เอา
เออเนี่ยเขาโดนกันอ่ะ ยืนเมื่อย เนี่ยโดนน้าเดินมาดิ ซื้อทุกอย่างอ่ะ
มาเออพวกตัวนึงอ่ะ
ใช
จานจานพวก
่ หาหากระโปรงไม่เลยกระโปรงไม่มีเลย
พงมีตัวนึงอยู่เนี่ย พงอยู่นู่น
ใช่กระโปรงไม่ค่อยมี
เขาปล่อยเยอะไหมปง
ไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่มั้งคนก็ตกมั้งก็ได้กัน
เนี่ย
แต่ปลาบึกปลาบึกใหญ่อะผมมาลงไว้เกือบร้อยอะ
ร้อยตัว
ลงไว้ประมาณ เจ็ดเดือนแล้วนานแล้ว
เนี่ย
แล้วก็ตัวแล้วก็มาลงชุดหลังอีกไม่รู้กี่ตัว ลงเยอะ
ตัวตัวใหญ่ไหมมาที่มาลง
สามสิบโลอ่ะผมลากมาจาก
สามสี่สิบ
ลากมาจากนาวังหน่อย
อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้ถึงครึ่งเลยนี่
ลากบอกแกเองบอกแข่งไง วางได้แล้วเปลืองตังค์โทรศัพท์
ขายปลาไหมนะเนี่ย
มีมี
ปลาเล็กอ่ะ
ปลารวมปลาเล็กอ่ะมีใครขายไหม
อีกแก
ข้างในเนี่ยมีใครได้ปลาเล็กอะไรบ้างไหม
ปลาจีนปลาอะไร
นี่เนี่ยปลารวมๆอยู่เนี่ย
ปวดอาจารย์จัน ปวดปวดปวด
ฮัลโหล ได้เติมมัน เอ้ยไม่ใช่แบงค์ร้อย
ทีมงานกำลังทยอยลงมาครับผม ปล่อยลงมาเรื่อยๆ
น้ำเป็นไงอ่ะ
ให้มาสี่บาทเติมมันแล้วเดี๋ยว
โอ้ ทีมงานวันนี้ครับผม
ปลาบึกอะเขาขายกันนะน่าซื้อนะ ขายโลสามสิบบาทเอง
ลองถามดูดิ
โอ้โลละสามสิบบาทก็เป็นตาเสียแล้วเนาะ เสียไปกินในตัวอยู่เด้นี่
เอออยู่ที่เราขายขายที่ตัวอะไรเพราะว่าเขาขายตัวสามโลสามสิบบาท เนี่ยถูกอะข้างหน้าสียังคนซื้อไปตั้งเยอะแล้ว
อืม
ใช่กูก็ต้องซื้อกันเนี่ยปลาบึกเนี่ย ถ้ามีที่ปล่อยจะได้ปล่อยไปขาย
ไปไหนเนี่ยจะเดินไปไหนเนี่ย
ฮะ ปลาบึก เต้นดงๆอยู่ไหม ฟังนี่หลายฟังนี่ฟังฝุ่นมันเขาเอา
นี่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 
จานจาน บ่ไหวกับเปลี่ยนตัวเด้อบ่ไหวเปลี่ยนตัวเด้อ บ่ไหวกับเปลี่ยนตัว ตัวสำรองมีอยู่ตัวสำรองอ่ะ
เกินวันนี้แล้วเนี่ย
หาคนสิว่าไหน
มึงไปอยู่บนบกก็ได้ดีกว่าหวานบกดีกว่าหวานหวาน
มาบ้านปลาบึกไปกินเล็กตัวด้วยนี่
เออเนี่ยเลาะริมเนี่ย
ไปจากตัวเดียวก็พอแล้วล่ะ
มันถือสองตัวกับปล่อยขึ้นได้ขนาด
ปล่อยเลย
เราแพ้มาจอดผู้หวานริมดีกว่าเนี่ย
เอาครับ ฟังบุญก็ถือปลาบึกไงครับสองตัวครับ
ดันดัน เฮ้ยมันเก้าเห็นอีกแล้ว